กราบสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องฟิลกันอีกเช่นเดิมนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เมื่อตอนไหนไม่รู้ที่ผมอัดคลิปเล่น map Warden ไปใช่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่น map Poppy Playtime กันนะครับผมเป็นบอกเลยว่าเป็น เกมที่ผมไม่เคยเล่น แต่ว่าผมชอบตัวละครฮักกี้นะครับผมนะ คือมันแบบผมชอบสีน้ำเงินไง ฮักกี้มาสีน้ำเงินผมก็ชอบนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับไป อะไรไปเนี่ยโอเคก็นะครับ มันขึ้นอะไรแล้วก็กดเข้านะ ก็ อ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อ <laughs> โอเคเอาจะ Poppy Playtime เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย รู้แล้วเอาจะอะไรอะ เดี๋ยวผมขอแคปภาพก่อนดีกว่า มันต้องไปเปิดอะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้มันบอกให้เราเปิดอะไรอ่ะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมไปดูภาพก่อนว่าดูซิเขาให้เราเปิดอะไร อะไรอะให้เปิด โอเค เขาให้เราเปิดไอ้พวกนี้ใช่ไหม ได้ <coughs> แล้วมันไปเปิดตรงไหนอะนั่นสิ ไฮที่ผมชอบเล่นอะ คือถ้าของจริงมันก็ต้องแบบไอ้เหี้ยนะ ก็ว่าเดี๋ยวเราไปเล่นแมปอื่นแทนแล้วกันอย่างเช่น Five Nights at Freddy's ดูกัน อันภาคเก่าด้วยนะภาค2นะครับ ภาค2คือจริงๆผมก็อยากเล่นฮักกี้แหละนะครับผมแต่ว่า มันต้องให้เราไปเปิดอะไรนะผมก็ขี้เกียจเปิดอะนะก็แบบไปเล่นแบบใหม่เลยแล้วกันนะครับ โอเค กดเข้าไปเลย แล้วก็รอมันโหลดก่อน จังหวะนี้ก็รอไปนะครับผมนะโอ้ Five Nights at Freddy's ภาค2 <coughs> <coughs> มันเป็นภาคเก่าอะ มีภาคล่าสุดไหมผมก็ไม่รู้นะผมโอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว นี่มันอะไรนะ คือตัวบอนนี่ใช่ปะไอตัวบอนนี่นะครับผมฝั่งนี้ก็เป็นเฟรดดี้ Five Nights Freddy's Security Breach เอ้ยมันภาคใหม่เราเล่นภาคเก่า แล้วไหวโอ้แล้วไงอะเฮ้ยเดี๋ยว คุ้นๆเหมือนดูในคลิป YouTube อะไรสักอย่าง คือผมไม่เคยเล่นเวอร์ชันเก่าอะนะ เอาจริงคือผมไม่เคยเล่นพวกเกม Five Nights Freddy's เลยด้วยซ้ำเนี่ยตรงนี้มีอะไร อันนี้เป็นห้องอะไรอะเดี๋ยวไหนผมดูซิว่ามันเป็น mod ด้วยหรือเปล่า โอ้โห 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 mod เต็ม ฝั่งนี้คืออะไรเนาะโอ้แล้วฝั่งนี้ อันนั้นนี่คือโอ้เฮ้ยเคียอะไรวะ <laughs> และก็ แล้วฝั่งนี้คือโอ้อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันลุกขึ้นเองอะเฮ้ยเดี๋ยวชิก้า เฮ้ยอะมันก็ได้ละ <laughs> อันนี้เป็นห้องน้ำชายโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยต่อไปอันนี้คือห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิงมีอะไรเปล่านู่นมันจะมีตัวอะไรอยู่ในห้องน้ำผู้หญิง โอ้ นี่ไงเวอร์ชันใหม่แต่จะ เอออ๋อ มันเป็นรูปปั้น นี่ก็น่ารักเหมือนกันนะ โดยเฉพาะตัวบอนนี่อะโคตรน่ารักเลยชิก้าก็สวยอะ <laughs> แต่เฟรดดี้ก็น่ารักนะครับผม โอ้ย เกเรียน เกเรียน อันนี้คือ โอ้น่ารักเอ้ย เออ เอ้ยโอ้โหตายเลย ไปกระทืบเขาทำไมไม่แต่น่ารักอ่ะ เออจับไปได้สักตัวไหมเนี่ยเอ้ย เฮ้ย ไอ้กล่องนี้คุ้นๆไอ้กล่องของเจ้าพาเพสปะ ไอ้ตัวอะไรนะไอ้ตัวที่มันจะเป็นดำๆเมื่อกี้เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไร ไอ้ทางนี้คือทางอะไร เฮ้ยเดี๋ยว ทางตรงนั้นคือทางอะไร เฮ้ยไอตัวนี้คือตัวอะไรนะลืมชื่อ เออมันก็คือ อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ เออมันก็คือไอ้นั่นอะ ตัวอะไรลืมชื่อไอ้ที่มันคล้ายๆฟ็อกซี่แล้วอันนี้มันมืดจังวะ มันจะมีตัวอะไรให้กูไหมเนี่ย เอ้าเข้าไม่ได้ด้วยเอ้าคืออะไร แล้วมาให้เราทำอะไรครับ ผมไม่รู้เอ้ย มาสิแม่มัน ผมต่อยห้าเลยนี่ แล้วไงอะ ขอดูโหมดดิโอ้โห โซวายเลยเนี่ยนะ เชโต เดทฟอร์ทู โอ้ยเดี๋ยว บอลลูนบอยนี่ รู้ไหมทุกคนผมจะชุบ กินมันขยับเฮ้ย มันแคบหมดนี่ดิ เออ และนี่ก็คือทางที่เรามา แล้วมันมีอะไรอ่ะ เออแล้วนั่นสิมันมีอะไร เฮ้ย คือทางไป แล้วมันให้เราทำอะไรอ่ะ ทางนี้มันคือทางจังได นั่นสิแล้วมันจะให้เราไปทำอะไร มันมีอะไรให้หยิบปะ ไม่เดี๋ยว อันนี้คือมีอะไรปะไม่มี มันมีอะไรให้เรากดเลยทำไมมันเหมือนกับว่ามันเหมือนแบบ เฮ้ยแล้วผมไปทุบอะไร เอ้ย สรุปทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในแบบนี้มันมีชีวิตใช่ไหม ก็ผมก็ไม่รู้นะครับผม ก็โอเค กดกระดึงกระดึงแล้วไม่มีทางอะไรให้ไปอีก ผมไม่รู้อ่ะ ใครที่เคยเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม 요 감사합니다. 몰랐다야. 아미디가. 몰랐다야. 나 봐. 감사합니다. 몰랐다야. 몰랐다야. แล้วสรุปเขาจะให้เราทำอะไรกัน <laughs> ก็แบบมึงทำอะไรน่ะ จะทุบอะไร <laughs> ช่างเถอะแต่ว่าไปไงอ่ะ เราต้องทุบเหรอ ไหนทุบดูสิ นี่มันจะให้เราไปไหน เออ เอ้ยเดี๋ยว มันมีอะไรปะแถวนี้ ฮะเฟรดดี้ เฮ้ย เฟรดดี้ดาบ netherite แล้วมันให้ดาบ netherite เราทำไม เฮ้ย ชักเริ่มแล้ว เริ่มแปลกแล้ว หรือมันจะให้เราฆ่าเฟรดดี้ก่อนแล้ว มันจะเปิดประตูให้เราปะ ไอเนี่ย ไอที่ผมงงอยู่นะว่าก็คือเราจะไปไงต่อ เฮ้ย เมื่อกี้มองเหมือน <laughs> ตาผมฝาดนะครับผมคือแบบมองแบบตรงกระจกดำๆมาเห็นเหมือนเป็นฟันเบนดี้อะ ก็ แบบนี้ผมเล่นไม่จบอะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบทัวร์เพียงแค่นี้กันนะครับผมนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่อยากให้ผมอัดคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันบนลิงก์ด้านล่าง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แบบนี้ใครอยากเล่นก็สามารถไปหาโหลดเล่นได้นะ ในแอป Minecraft Master